ทุกวันอังคารมีประชุมนักเรียน และวันพุธก็มีชมรมวิดีโอเกมย้อนยุค และ <gasps> เป้า นั่นนายใส่อะไรนะ
เฮ้ นี่คืออุปกรณ์ป้องกันตัวของเรานะ เราได้ยินว่ามีนักเรียนใหม่ที่มีไวรัสประหลาดด้วยล่ะ
ฮึมนายกำลังพูดถึงเราอยู่ใช่เปล่า เราชื่อคิน และเราก็ไม่ได้มีไวรัสประหลาด เราแค่มีเชื้อ เอช ไอ วี
เอช ไอ วี เหรอ ยิ่งน่ากลัวกว่าอีก
มันไม่น่ากลัวหรอกถ้าเรารู้ข้อเท็จจริง เป้า เอช ไอ วี ย่อมาจาก Human Immunodeficiency Virus มันโจมตีเม็ดเลือดขาวบางชนิดที่ทำหน้าที่ต่อสู้กับการติดเชื้อและโรคต่างๆ ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงจนปกป้องร่างกายไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับการรักษาอาการก็จะค่อยๆดำเนินไปจนถึงขั้นร้ายแรง ที่เรียกว่าโรคเอดส์หรือ Acquired Immunodeficiency Syndrome หรือโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง คนที่เป็นโรคเอดส์จะไวต่อภาวะติดเชื้อต่างๆ เช่น วัณโรค ปอดอักเสบ มะเร็งบางชนิด เป็นต้น
เฮ้ย เราว่าเราต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตัวมากกว่านี้แล้วล่ะ
ไม่ต้องกังวลหรอกเปา นายติด เอช ไอ วี จากการสัมผัสการจูบหรือกินน้ำแก้วเดียวกันไม่ได้ เพราะ เอช ไอ วี ติดต่อกันได้จากสารคัดหลั่งและของเหลวในร่างกาย เช่น เลือด น้ำอสุจิ สารคัดหลั่งในช่องคลอด หรือนมแม่ ดังนั้นการติดต่อจึงมักเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์หรือการใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน ถ้าไม่ได้รับการรักษาก็สามารถที่จะส่งผ่านจากแม่สู่ลูกระหว่างการตั้งครรภ์ การให้กำเนิด หรือการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ ซึ่งแม้จะพบได้น้อยกว่า แต่นั่นก็เป็นวิธีที่เราได้รับเชื้อมา
วิธีการป้องกันตัวเองและผู้อื่นจากการติดเชื้อสามารถทำได้โดยงดเว้นการมีเพศสัมพันธ์จนกว่าจะถึงเวลาพร้อม หรือใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้ง และไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน ที่สำคัญคนที่มีเพศสัมพันธ์ควรปรึกษาผู้ให้บริการทางการแพทย์ และตรวจหาการติดเชื้อเป็นประจำ ซึ่งสามารถทำได้ที่อนามัยชุมชน คลินิกวางแผนครอบครัว ผู้ให้บริการที่ไว้ใจ หรือที่บ้านก็ได้
แล้วมีวิธีรักษาไหม
น่าเสียดายที่ตอนนี้ยังไม่มีวิธีรักษาให้หายขาด ดังนั้นถ้าได้รับเชื้อแล้วก็จะมีเชื้อตลอดไป
แต่ข่าวดีก็คือปัจจุบันมียาที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากมายที่ช่วยให้ผู้อยู่ร่วมกับเชื้อ เอช ไอ วี มีสุขภาพที่ดี มีชีวิตยืนยาว และลดโอกาสแพร่เชื้อไปยังผู้อื่นได้ และก็ยังมียาที่ช่วยป้องกันการติดเชื้อในกรณีที่มีความเสี่ยงสูงด้วยนะ เราต้องกินยาและดูแลตัวเอง แต่เราก็แข็งแรงดี และมีชีวิตที่ดีด้วย
เยี่ยมเลยคิน <sighs> ขอโทษนะที่เราแสดงออกไม่ดีในตอนแรกอะ
ไม่เป็นไร
แล้วเจอกันนะ อย่าลืมเข้าไปเจอเราที่ amaze ดอท org ล่ะ หรือเข้าไปดูช่อง YouTube ของเราเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ บาย